ขยันซะด้วยครูจะกลับบ้านมาขยันตรงเนี้ย ทางออกเนี่ย ดูดิครู
ดึงเดี๋ยวดึง
ครูก็รอกลับบ้านกันลืมเลยเนี่ย
ต้องซื้อไอติมกิน
ครูก็รอกลับบ้านกันลืมเลยเนี่ยครูก็รอกลับบ้านกันลืมเลยเนี่ย ยัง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 ไม่รู้เรื่อง แหมชอบมาขยันตรงทางออกซะด้วยชอบมาขยันตรงทางออกซะด้วย
โดยคลิปนี้นะคะ ยอดวิวทะลุกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านวิวกันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อถึงเวลาเลิกเรียนนะคะ แต่ผอ.ยังไม่กลับบ้าน แถมขยันตัดแต่งกิ่งไม้ไปอีก ครูเล็กครูน้อยนะคะ ก็เลยไม่กล้าพากันย่างกรายออกจากโรงเรียนค่ะแหมผอ.ขยันก็ไม่มีใครว่านะคะ แต่ทำไมต้องมาตัดแต่งกิ่งไม้ตรงทางออกเนี่ย ก็ทำเอาครูนั่งหอบกระเป๋าทำตาสลอนกันเลยทีเดียวค่ะ บางคนนะคะก็ไปซื้อไอติมมานั่งกินรอเวลา ก็รอเวลาที่ผอ.จะเลิกตัดแต่งกิ่งไม้เนี่ย ก็จะได้พากันกลับบ้านสักที หลังคลิปถูกแชร์ออกไปนะคะ ก็มีคนสงสัยว่าในเมื่อถึงเวลาเลิกเรียนแล้วทำไมถึงยังกลับกันไม่ได้ ซึ่งคุณครูเจ้าของคลิปนะคะ ก็ได้มาตอบสุดเอ็นดูค่ะว่า มันก็คือการวางตัวกับมารยาท จริงๆก็จะพากันกลับก่อนก็ได้ แต่มันก็จะดูไม่ดีนั่นเอง ลองโตแล้วเข้าสู่สังคมการทำงานก็จะเข้าใจค่ะว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมจะต้องมาเกรงๆกันด้วย ในขณะที่บางคนนะคะก็มาแซวว่าหารู้ไหมว่าผอ.ก็รอกลับเหมือนกันเนี่ย เมื่อไหร่ครูจะออกก่อน ยืนตัดต้นไม้รอนานแล้วนะ ในขณะที่บางคนก็บอกว่าแบบนี้ต้องเจอกับครูเจนแซด ส่วนอีกคนค่ะก็บอกว่าถึงตอนนี้จะเป็นครูเจน เอ็กซ์ แต่นิสัยก็เจน แซด ถึงเวลากลับเมื่อเดินผ่านผอ.ก็แค่ยกมือสวัสดีค่ะ หนูกลับก่อนนะคะ ทำงานขยันผิดที่ก็ไม่มีวันเติบโต อ้าวไม่เกี่ยวกันค่ะ แต่ผอ.ขยันผิดเวลา ครูเล็กครูน้อยก็เลยไม่กล้ากลับ ถ้าผอ.มาเห็นคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยเปลี่ยนเวลาขยันตัดแต่งกิ่งไม้ด้วยนะคะ
ชอบมาขยันตรงทางออกซะด้วย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ